นี่เลย
มาดูความฉ่ำกันค่ะ เป็นอย่างไร นี
นี่่ นี่ดูความนะฮะ
ทำไมคะ
ตอกไข่ครับ อือหือ
อืมเออทำไมคนชอบ
เนื้อเนื้อ
โอ้โห นี่ ชิ้นนี้
อื้อหือ
มันใช่เลยอะ
แจ่วลาบแบบนี้ เฮ้ยมันความลงตัวที่แบบ
บ้าบอเหรอ
สุดๆเลยอ่ะอื้อหือลุยครับ
ความสุขของการ
โอ้โห
หยุดอยู่เริ่มเลยนะคะโอป้า
วันนี้จะมาทำ
วันนี้คุณมี
ข้าวหน้าเนื้อย่างนะฮะ นี่อันนี้คือเนื้อยากินิคุนะครับมันจะเป็นติดมันหน่อยถ้าทำยากินิคุแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหนอกครับเนื้อหนอก นี่ไทยเฟรนครับมีมันแทรก
ชิ้นใหญ่โตขนาดนี้คือกินคนเดียว
คนเดียวแน่นอนครับผม
คนเดียวแน่นอน
เวลากินใช่ไหมฮะเราเอาซอสนี่ยากินิคุเทไปเราคลุกเลย
ฮะ โอ้เยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับให้มันหมักให้มันเข้าเนื้ออย่างนี้ นี่ขยุมขยุมไป ให้มันเข้าเนื้อนะฮะ
ฮะ
อ่า นี่ก็จะออกเป็นแบบนี้ครับนี่
อืม
ชิ้นแบบนี้ใช่ไหมฮะเปิดแก๊สเลยแล้วก็ย่างแบบนี้
โหเตานี้จะเพียงพอกับเนื้อคุณไหมคะเนี่ย
พอครับผม
เนื้อคุณดูชิ้นใหญ่กว่าเตาอีกนะ
นี่ฮะส่วนหนอกเป็นเนื้อที่ชอบมากจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบสเต็กก็ใส่พริกไทยก็ได้นะแต่ว่าพอดีแบบอยากกินสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยวันนี้เออนี่ทาทั่วๆอย่างนี้นะครับสองด้าน
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เลยฮะเพราะซอสมันจะมันจะเข้าเนื้อหมักเข้มข้นอยู่แล้วเดี๋ยวรอให้เตาร้อนแล้วก็ขึ้นไปวางได้เลยเอาวางก่อนเลยก็ได้ นี่
รอเตาร้อนก็ได้ค่ะคุณ
ไม่เป็นไรครับวางไว้ได้เลย นี่ฮะเรียงตัวสวยงามแบบนี้
อุ้ยคุณลองมือนะเหมือนเตามันก็ร้อนแล้ว
เอ อ นี่ฮะ อือหือ
อืมเต็มกระทะพริกเนื้อนะคะ
เนื้อนี้นะฮะเราพลิกไป ความ ความสุกตามที่เราต้องการเลยนะฮะจะบอกว่าเนื้อส่วนนี้นุ่มมาก
แล้วนะคะ
ฉ่ำแล้วนะครับนี่หนานุ่มหนานุ่มเนื้อหนอกนะครับขึ้นเลยทั้งชิ้น
หนานุ่มใช่ไหมอันเนี้ย
พอดีเตามากนี
พอดีไปป่ะ
่
พอดีกัน โอ
หนาประมาณนิ้ว้นิดๆนะฮะ
ย แล้วนะคะ
ละอุแล้วนะครับ
พลิกได้ไหมล่ะ
ได้เวลาพลิกเนื้อนะฮะได้ครับทำไมจะไม่ได้นี
โอ่้
สวยงาม
โอ้ยฟูฟ้าเวอร์
ใช่ที่เป็นลายดำๆนี่คือลายของซอสนะที่มันติดมา
อืม
เดี๋ยวรอดูนะฮะแบบมีเดียมแรให้เราชอบกินรับรองว่าเด็ดแน่นอนอ่า
เดี๋ยวหั่นให้ดูเดี๋ยวหั่นให้ดูข้างในข้าวหุงไว้หม้อหนึ่งกินคนเดียว
นี่ร้อนๆนะฮะพร้อมแล้ว
อันนี้ข้าวญี่ปุ่นไหม
โอ้โหข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นด้วย
ตักวางไว้เล
โอ้โหชามคุณคุณนี่แหววมากนะคะ
ย อือหือเหมาะกับหน้าตาสุดๆนะครับ
นี่นะคะหน้าตาเหรอคะ
โอ้โห หน้าตาแบบนี้แหละนี่ข้าวลงไปแบบนี้แล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเนื้อไปวางแล้วลุยกันเลย
มาดูความฉ่ำกันค่ะ เป็นอย่างไร นี
นี่่นี่ดูความฉ่ำของเนื้อ
พูดเลยนะคะภูมิใจในตัวสามีนะคะสามีเป็นคนมีความสามารถทางนี้จริงๆในการ หมักและย่างเนื้อ
นี่ฮะมีเดียมแรแบบที่เราชอบนะครับจะแดงๆข้างใน
หมักได้แบบพอดี
นี่ฮะความฉ่ำความจุยซี่
เรียงลงจานค่ะ
เนื้อนะฮะ เดี๋ยวไปให้เต็มๆหน้าอย่างนี้นะครับ
ความสุขของคุณเขานะคะ
อืม นี่ฮะ
เนื้อนี้ดูนุ่มจังเลยอ่ะ
ใช่เป็นเนื้อกินที่คุอ่ะ
แปลว่า มันจะต้องนุ่มเหรอ
มันเป็นส่วนที่แบบนุ่มๆไว้เอาเอาเอาไว้ปิ้งย่างอะไรเงี้ย จะแบบเหมาะมาก นี่
อ่ะนี่ก็พอดีไปอีก
ผมกะมาแล้วนะครับไม่ฟุกครับทุกอย่างมีการเตรียมไว้แล้วนะฮะผมได้ตัดเตรียมมาหมดแล้ว
ฟุกปะเนี่ย อ๋อ อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเธอเหลือรูทำไร
เหลือรูไว้ทำไมล่ะฮะ
อ๋อโอเค
นี่
เฮ้ย
เป็นอันเรียบร้อยนะครับ
ดูดีมีวิตามินนะคะเนี่ย
ถูกต้องฮะ
โปรตีนครบถ้วน
ใช่แล้วเวลากินนะครับนี่
ทำไมคะ
กินกับแจ่วนะฮะนี่แจ่วทำเองเหมือนกัน
ทำทีถ้วยเบิ่ม
อือหือดูดูดูความข้นความนัวของแจ่วเวลากินนะฮะ
ทำไมคะ
ตอกไข่ครับ
อืมเออทำไมคนชอบ
อือหื อ
ชอบคนชอบกินเนื้อชอบกินกับไข่อย่างเงี้ยคือมันเสริมรสชาติเหรอ
มันอร่อย มันเสิร์ฟมันนุ่มมันทำให้ละมุนนี่เวลากินนะฮะ
แต่กับหมูไม่ได้นะ
อืมเอาแจ่วเอาแจ่วราดแบบนี้เลยฮะ
ไม่เข้าเนาะ
ลงไปหนึบหนับในแจ่วแบบนี้เลย อือหือ เยิ้มๆครับลุยฮะ โอ้โห
ขออภัยในความสบายๆของโอป้านะคะ
อร่อยมาก
อยู่บ้านใส่สกราม
มันนุ่มมันจี๊ดมาก อือหือ ชอบมากเลย อยู่กับเมนูสวย
โอ้โห
กินเนื้ออร่อย
ช้าไปละต่อย
อือหือ ผมนี่ฮะ เนื้อหนักเนื้อแรง อือหือมา
อืม มาเลยค่ะคุณจะยังไงคะ
เอาแจ่วราดไปแบบนี้ครับ อาบแจ่วแบบนี้ อือหือ
โอ้โหนุ่มเลยอะ
ลุยฮะ โอ้โห
นุ่มเลยไหม
นุ่มมาก เด้งมากแล้วกินกับแจ่วจี๊ดอือหือ ไม่เด้ง อือหือ
ต้องอีกทีเหรอ
คือ มันมันแทรกแล้วมันอร่อยมากเลย อือหือ
ความมันแทรกนี่แหละมันทำให้เนื้อมันนุ่มเนาะ
ใช่คร
ถ้าเป็นัเนื้อทั้งหมดไม่มีมันแทรกเลยมันก็จะด้านๆหน่อย
บ ลุยฮะ
มันแทรกก็ละมุนไป
เมนูง่ายๆครับข้าวหน้าเนื้อย่างจิ้มแจ่วสุดยอดมากครับเชียบ
กินเสร็จนะคะเดี๋ยวอบมาก็จะกิน ดับเบิลยู ที ซี แล้วก็ไปออกกำลังกาย
ถูกต้องครับ